มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาสัตตมวรรค ปรโลกคตะ นีละปีตาทิวัณณคตะปัญหาที่หก ถามว่า สัตว์ที่ตายไปปรโลกนั้นไปด้วยวรรณะสันฐานอย่างไร ราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อุตริการนังปุจฉิสามิ โยมจะถามพระผู้เป็นเจ้าให้วิเศษโดยเหตุยิ่งกว่านี้ว่า สัตว์โลกที่จะตายไปสู่ปรโลกนั้น มีพันนะสีสันเขียวเหลืองแดงขาวหงสบาทโอภาสประภัสสรประการใด อันหนึ่งจะว่าไปโดยสันฐานนั้น จะเหมือนรูปช้างรูปม้าหรือประการใด ส่วนพระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์จะได้บัญญัติไว้หาไม่ได้ คำที่บพิตรถามนี้ มิได้มีในพระพุทธวจนะ พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ จึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา แม้ว่าสมเด็จพระสมณะโคดม บรมครูเจ้ามิได้ตรัสบัญญัติไว้ว่า สัตว์โลกทั้งหลายจะตายไปสู่ปรโลกนั้น สันฐานวรรณะไม่มีแน่กระนั้น ถ้ากระนั้น ปรโลกก็ไม่มี สมด้วยคุณาชีวกกล่าวว่าไว้แล้วนะพระผู้เป็นเจ้าดังจะรู้มาว่าคุณาชีวกผู้นี้เป็นอาจารย์ใหญ่กล่าวไว้ว่านัตถิปรโลโก ปรโลกไม่มี พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ บพิตรจงสวนาการฟังถ้อยคำของอาตมา พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าพันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ โยมฟังคำของพระผู้เป็นเจ้าโยมได้ยินแล้ว พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร บพิตรสิได้ทรงพระสวนาการฟังถ้อยคำของอาตมา ก็ถ้อยคำของอาตมาที่ออกจากปากอาตมามาสู่พระกันของมหาบพิตรนั้น เมื่อมากลางทางยังไม่เข้าในพระกันนั้น สีสันวรรณะสันฐานดำแดงขาวเหลืองเป็นประการใดนะบพิตร พระราชสมภารได้ทัศนาการทอดพระเนตรเห็นบ้างหรือว่าหาไม่ได้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าหามิได้ พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร บพิตรมีพระราชโองการบอกอาตมาว่า ได้ยินเสียงอาตมาเมื่อเสียงออกจากปากของอาตมาและมากลางทางนั้นพระราชสมภารตรัสว่าไม่เห็นโดยสีสันวันนะ จะว่าได้ยินเสียงอาตมาอย่างไรเล่า เมื่อเสียงอาตมาจะเข้าสู่ช่องพระกัน บพิตรไม่เห็นว่าดำแดงขาวเหลืองประการใด ถ้ากระนั้นบพิตรหาได้ยินเสียงอาตมาไม่ นั่นแหละสิอลิกังภาสสิ บพิตรตรัสเลาะแหละหาจริงไม่ ถ้าว่าได้เห็นเสียงอันออกมาจากปากแล้วมากลางทางนั้นโดยผิวพรรณวันนะดำแดงขาวเหลืองนั่นแหละ จะว่าไม่เจรจาเลาะแหละขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาณอลิกังพนามิ โยมจะได้เจรจาเลาะแหละหามิได้ อันว่าวาจา จะปรากฏว่าขาวเขียวเหลืองแดงลอยมาหาบ่มิได้ในขณะเมื่อจะเข้ามาสู่โสตทั้งสองนั้น พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ความเปรียบข้อนี้ฉันใด สัตว์ซึ่งตายไปบังเกิดในปรโลกนั้น ไม่ได้ปรากฏว่าไปกลางทางเป็นรูปเป็นร่าง เป็นทรงสันฐานเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงหงสบาท สีโอภาสเลื่อมประภัสสรหาบ่มิได้ อุปมาดุจวาจา พูดไปได้ยินด้วยโสตทั้งสองข้าง จะได้เห็นรูปร่างสีสันว่าเมื่อมากลางทางอย่างนี้อย่างนี้หาไม่ได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร ได้ฟังก็ทรงพระโสมนัสสาธุการว่า พระผู้เป็นเจ้านี้ ปรีชาญาณช่างแก้ปัญหาฟังเป็นอัศจรรย์ อันว่าสมบัติในชมพูทวีปทั้งปวงซึ่งเป็นของโยมนี้ โยมถวายแก่พระผู้เป็นเจ้า สมบัติทั้งปวงนี้จะเป็นของพระผู้เป็นเจ้าเถิด พระผู้เป็นเจ้า จงครอบครองราชสมบัติของโยมบรรดามีในชมพูทวีปนี้ แล้วสมเด็จเจ้ามิรินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ปัญจขันธา อันว่าขันธ์ทั้งห้าประการ ย่อมไม่ไปสู่ปรโลก และขันธ์ทั้งห้าประการนี้ ไม่เกิดขึ้นด้วยกุศล และอกุศลที่ได้กระทำไว้ คือเกิดขึ้นเองและปัญจขันธ์ที่ไม่เกิดด้วยกุศลและอกุศล มาเกิดขึ้นได้เองฉะนี้จะว่าเป็นสงสาร คือยังเวียนเกิดอยู่หรือหาไม่ได้ โยมนี้เข้าใจว่า ถ้าปัญจขันธ์ไม่เกิดขึ้นด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่กระทำไว้ และเกิดด้วยตนเองฉะนี้ จะได้ชื่อว่ามีสงสารเวียนเกิดนั้นหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงแก้ไขอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะมหาบพิตรพระราชสมภารให้เขากระทำไล่ข้าวสาลีบ้างหรือไม่ ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร มีสุนทรพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ข้าวสาลีนั้นโยมให้เขาหว่านปลูกอยู่นะพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถามอีกเล่าว่า ดูกระบพิตรพระราชสมภารเจ้า ข้าวสาลีงอกขึ้นกับปัตภีมีรวงเบื้องบน จะว่าข้าวสาลีมีรวงเองไม่มีใครปลูกหรือประการใดขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรตรัสว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าวสาลีนั้นเป็นรวงด้วยคนกระทำ และจะว่าเป็นรวงด้วยคนไม่ปลูกไม่กระทำนั้นหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงถามต่อไปอีกเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ จะเปรียบถามอีกเล่า ข้าวสาลีซึ่งปลูกลงนั้น ยังไม่เป็นรวง จะว่าบุคคลไม่ปลูกจึงไม่มีรวงหรือ ประการหนึ่งจะว่าต้นข้าวที่ปลูกนั้นใช่ข้าวสาลีหรือขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ บุคคลปลูกข้าวสาลีลงไว้ ยังไม่ออกรวง จะว่าคนไม่กระทำ คนไม่ปลูกไม่ใช่ข้าวสาลีหาไม่ได้นะพระผู้เป็นเจ้า อันหนึ่งเล่า ถ้าจะว่าข้าวสาลีอันบุคคลปลูกลงกับแผ่นดิน ไปเบื้องหน้ามีรวงบริบูรณ์ขึ้น พิแลจะว่ารวงข้าวสาลีนี้เกิดขึ้นเองหาผู้ปลูกผู้กระทำไม่ได้ และบุคคลเกี่ยวข้าวสาลีลอมไว้และกระทำขวัญข้าวสาลีนั้น ก็เป็นอันเปล่าไปเหมือนกัน ข้าวสาลีนั้นก็ทำขวัญตัวได้เอง ขาดต้นไปลอมอยู่ได้เองนั่นแหละสิพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนถวายพระพรเปรียบอีกเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เนื้อความข้อนี้ฉันใดเล่า ปัญจขันธ์ทั้งห้า ถ้าเกิดเองได้ไม่เกิดด้วยกุศลและอกุศลที่ตนกระทำเกิดได้เองนั้น ที่คนตาบอด จะเกิดไปข้างหน้าก็จะตาบอดอยู่กระนั้น ที่หูหนวกก็จะหูหนวกอยู่กระนั้น ที่ไม่ได้กระทำบุญไว้ ก็จะไปนรกด้วยอกุศลที่ตนกระทำไว้ เปรียบอุปมาดุจข้าวสาลีปลูกไว้จนเป็นรวงแล้วจะยักว่าข้าวสาลีเกิดเองไม่เกิดด้วยคนกระทำจะได้หรือ ก็ควรจะเรียกว่า รวงข้าวสาลีนี้เกิดด้วยคนกระทำนั่นแหละ จะว่าบุญไม่ได้กระทำกรรมไม่ได้สร้าง เบญจขันธ์จะเกิดเองนั้นหาถูกไม่ พระราชสมภารพึงเข้าพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจประทีปอันหนึ่ง จุดไว้รุ่งโรจน์โชตนาการด้วยแสงไฟ ยังมีบุคคลผู้หนึ่งนั้น จุดต่อเอาเปลวไฟจากประทีปนี้ ไปจุดเข้าที่ประทีปอันอื่นนั้น ประทีปอันอื่นนั้นมีเปลวเพลิงสว่างไสว แล้วจะว่าคนไม่กระทำคนไม่จุดไว้ ประทีปนี้มีไฟอยู่เองหรือขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร มีสุนทรราชโองการตรัสว่าพันเตข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ ประทีปนั้นเล่า คนเขาจุดต่อมา และจะว่าไม่เกิดขึ้นด้วยคนกระทำคนไม่จุดมาหาไม่ได้ พระนาคเสนถวายพระพรว่าฉันใดก็ดี ปัญจขันธ์ที่จะเกิดขึ้น ก็อาศัยบุญได้กระทำกรรมได้สร้างไว้ และปัญจขันธ์จะบังเกิดได้เองหาไม่ได้มีอุปมาดุจเปลวไฟประทีปอันบุคคลจุดไฟต่อไป บพิตรพึงเข้าพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา เวทนาขันธ์นั้น ไม่ไปสู่ปรโลกได้ด้วยดอกหรือนะพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนถวายพระพรตอบว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารเจ้า สัตว์ทั้งหลายที่เสวยเวทนาในปัญจขันธ์นี้ กระทำกาลกิริยาตายไปสู่ปรโลกนั้น จะว่าเวทนาขันธ์หรือพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่าหามิได้ พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ ชานาหิ บพิตรจงทราบพระญาณเข้าพระทัย อันว่าเวทนาขันธ์ในอัตภาพแห่งสัตว์และเราเท่านี้ จะได้ไปสู่ปรโลกนั้นหามิได้ พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสถามต่อไปอีกเล่า พันเตข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ สัญญานั้นเล่า จะไปสู่ปรโลกหรือกระไร จงวิสัชนาให้โยมสิ้นสงสัยก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ในสิริราชมหาสวรรค์ ถ้าสัญญาขันธ์ จะไปสู่ปรโลกได้แล้ว สัญญาขันธ์ในอัตภาพนี้ ที่มีเท้าอันขาด มีมืออันขาดคือต้องตัดตีนสินมือนั้น จะไปสู่ปรโลก สัญญานั้นจะมิให้มีมือขาดตีนขาดอยู่อีกหรือประการใด มหาบพิตรจงเข้าพระทัยเถิด สัญญาขันธ์นี้จะได้ไปเกิดในปรโลกหามิได้ พระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละราชธานี มีพระราชโองการตรัสว่า โยมยังสงสัยอยู่ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาไปให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร กระจกมีอยู่หรือไม่ พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า กระจกมีอยู่พระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนถวายพระพรว่า บพิตรได้ส่องเข้าดูบ้างหรือหาไม่ พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าโยมได้ส่องอยู่พระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถามว่า เมื่อบพิตรพระราชสมภารส่องกระจกนั้น พระเนตรพระนาสิก พระทนของมหาบพิตร ปรากฏอยู่ในกระจกหรือไม่ พระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสว่า ปรากฏอยู่พระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถามอีกเล่าว่า มหาราชะ ดูรานะมหาบพิตร ถ้ากระนั้นพระเนตรพระนาสิกพระทน มิหลุดเลิกจากพระพักตร์พระองค์เข้าไปตั้งอยู่ในวงกระจกสิ้นหรือ กระนั้นพระทนพระนาสิกก็ไม่มี พระเนตรมิมืดไปหรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า ใช่กระนั้นนะพระผู้เป็นเจ้า เงาที่ปัญจขันธ์ในกายโยมนี้เข้าไปปรากฏในวงกระจก ด้วยโยมส่องกระจกกระทำดวงพักตรงเข้าที่กระจก ส่องเข้าที่กระจกจึงเห็นเงาปรากฏดังนี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า ความนี้อุปมาฉันใดเล่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ อันว่าปัญจขันธ์นี้ จะได้ไปเกิดในปรโลกนั้นหามิได้ บุคคลมีบุญมิได้กระทำมีบาปกรรมมิได้สร้างไว้ และจะไปเกิดด้วยปัญจขันธ์หามิได้ แต่ลำพังเบญจขันธ์เปล่านี้จะไปเกิดไม่มีเลยเป็นอันขาดโดยประเพณี อันหนึ่งสัตว์โลกทั้งหลายนี้เกิดมามีขันธ์ทั้งห้า อาศัยขันธ์ทั้งห้าจึงได้กระทำกุศลากุศลธรรมไว้ ผลแห่งกุศลากุศลกรรมนั้นแต่งให้ไปปฏิสนธิในครรภ์มารดา มีครุวนาดุจฉายา อันปรากฏในกระจกนั้นพระราชสมภารผู้ประเสริฐในสิริราชมไหสวรรค์ ทรงทราบในพระราชสันดานด้วยประการดังนี้ ฝ่ายสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีได้ทรงฟังมีพระทัยโสมนัสตรัสว่ากัลโลสิสะทุสะ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว ปรโลกคตะ นีละปีตาทิวันนคตะปัญหาเป็นคำรบหกจบเท่านี้